สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะที่มารับชมช่องกดชาพีวันนี้นะคะ วันนี้นะคะกับไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะกดชาก็มา ไม่แน่ใจว่าวันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ก็ขอเป็นพลังงานที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องหรือว่าสื่อสารเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกที่มารับชมช่องกดชาพีวันนี้นะคะ วันนี้นะคะกดชาตอนนี้ก็สับไพ่เลยเรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่นะคะเป็นสามถ้วยนะคะ บ่งบอกถึง การเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็มีมิตรภาพที่ดีนะคะ กับไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ถือว่าดีมากเลยนะคะ เป็นไพ่ของ การเรียกอะไรอะคะ เหมือนเราได้รับชัยชนะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีการเฉลิมฉลอง มีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็มีเหมือนกับอยู่ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ของวันนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ครูไพ่นะคะ อยากสื่อสารเรื่องราวอะไรต่อนะคะ หรือว่าวันนี้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ที่กดชานำมานะคะ ทำคลิปนี้นะคะ อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ แล้วก็ กดชาก็ได้ไปดูพระจันทร์นะคะ ไปอาบแสงจันทร์มานะคะ วันนี้ก็กลับเก็บพลังงานที่ดีๆนะคะ เพราะวันนี้วันวันพระด้วยนะคะ ขอพลังงานแรกนะคะ Knight of Wands ค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ การอาบแสงจันทร์นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทำให้เราได้ ถ้าเป็นภาษา เอ่อ เขาเรียกอะไรอะคะ ที่เราทราบกันมานะคะ ก็เหมือนกับเป็นการกักเก็บพลังงานที่ดีด้วยนะคะ The Hermit นะคะ วันนี้ครูไพ่นะคะ อยากจะสื่อสารเรื่องราวอะไรนะคะ ผ่านไพ่สำรับนี้นะคะ วันนี้อากาศก็หนาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ เพราะว่ากชาเห็นข่าวนะคะว่าวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ อุณหภูมิก็จะลดลงอีกนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเลยนะคะ ก็ยังต้องใส่เสื้อ แขนยาวเพื่อความอบอุ่นนะคะ Two of Cups นะคะ ไปที่สี่ เราก็ชาขอขยับ นิดนึงนะคะ เราดูพลังงานกันนะคะว่าวันนี้ครูไพ่อยากจะสื่อสารเรื่องราวอะไรนะคะ กับไพ่สำรับนี้นะคะ หรือว่าเป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ อากาศหนาวก็ปีละครั้งนะคะ ช่วงนี้เนาะ แล้วก็ Two of Swords นะคะ ขอขยาย Two of Swords นิดนึงนะคะ สองดาบ แล้วก็เป็นไพ่รีแลกซ์นะคะ โอเค ใต้สำรับของเรานะคะ เป็นอะไรเอ่ย Three of Pentacles นะคะ สามเหรียญค่ะ เรามาดูพลังงานกันเลยนะคะ ก็ไพ่ใบแรกนะคะ เป็น Nine of อัศวินถือไม้เท้าแล้วกันนะคะ คนนี้นะคะก็เป็นพลังงานที่ มุ่งมั่นนะคะ พร้อมอเขาเรียกว่า พร้อมก้าวก้าวมานะคะ ในสู่เส้นทางนะคะ คือเรื่องราวนี้นะคะจะเป็นการเจาะลึกนะคะ ที่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เห็นภาพรวมนะคะ เป็นเรื่องเดียวกัน มันก็ว่า Knight of Wands นี้นะคะ อัศวินถือไม้เท้าไพ่ใบแรกนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็น The Hermit แล้วก็แปดไม้เท้า Two of Cups นะคะ ใบต่อมา แล้วก็มีสองดาบนี้นะคะ ข้างล่างนี้ แล้วก็ไพ่ Relax แล้วก็ใต้สำรับเราก็จะเป็นสามเหรียญ พลังงานในวันนี้นะคะไพ่อยากสื่อสารว่าเป็นเรื่องของก้าวหนึ่งที่กล้าหาญแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็บวกกับความชัดเจนที่กำลังมานะคะ พลังงานนี้นะคะไม่ทราบว่าจะเป็นพลังงานของใครนะคะ แต่ว่าที่กดช่านะคะ ตีความหมายจากไพ่เนี่ยไพ่กำลังจะบอกว่าพลังงานเนี้ย เป็นพลังงานที่เคลื่อนมาตัวแรงมากนะคะ เพราะว่าเป็นอัศวินถือไม้เท้า ก็ในขณะเดียวกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณเหมือนจะต้องหยุดคิดก่อนนะคะ เกี่ยวกับการตัดสินใจบางเรื่องบางอย่าง เกี่ยวกับ อันนี้มันเป็นไพ่สองถ้วยมันก็เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นใต้สำรับเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับการทำงานร่วมกันนะคะ เป็นทำงานในทีมอะค่ะ ก็ตีได้เป็นเรื่องของ ใครคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ บวกกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน ในทีมเดียวกันนะคะ ซึ่งมันจะต้องมีความสัมพันธ์หรือว่าการสอดคล้องที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็ เอ่อการตีความเรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะ ในอัศวินถือไม้เท้าคนนี้นะคะไพ่ใบแรกแล้วก็ The Hermit นี้นะคะไพ่ใบที่สองนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่า คุณมีแรงผลักดันนะคะ บางอย่างเนี่ยอยากทำมากๆ อยากจะเริ่ม อยากจะริเริ่มนะคะ ถ้าตีเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ความสัมพันธ์ก็ได้อยากเริ่มอยากคุยอยากเคลียร์อยากเดินหน้าแต่ว่าในใจลึกๆเนี่ยมันยังมีบางอย่างที่คุณกำลังคิด เอ่อคิดอย่างรอบคอบนะคะ เหมือนกับว่าไอ้การคิดอย่างรอบคอบเนี่ยคุณกำลังรอรอเหมือนกับรอสัญญาณที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ เหมือนกับคุณยังไม่แน่ใจอะค่ะเพราะว่ามันมีไพ่สองดาบนี้นะคะมันเป็นการลังเลการรอการตัดสินใจยังไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าเท้าข้างหนึ่งเนี่ยของคุณน่ะเตรียมไปข้างหน้าแล้วแต่ว่าหัวใจของคุณน่ะหรือว่าในใจของคุณเนี่ยยัง ยังกำลังถอยออกกลับมาคิดก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยยังไม่ตัดสินใจยังตัดสินใจไม่ได้แล้วก็ แปดไม้เท้าเนี่ยนะคะไพ่ตรงนี้ใบที่สามแถวบน ก็กำลังบอกว่า แปดไม้เท้าเนี่ยเหมือนกับว่าเหตุการณ์หรือว่าข่าวสารอะไรบางอย่างเนี่ย ที่คุณกำลังรอเนี่ยก็ กำลังมาคือเข้ามาแล้วแหละแบบรวดเร็วมากเลยนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้รับข้อความคำตอบหรือว่าแม้กระทั่งการติดต่อสิ่งอะไรที่คุณรอคอยอยู่ความคืบหน้าหรือโอกาสใหม่แบบที่คุณไม่ต้องไม่ทันตั้งตัวนะคะอันนี้ตีประเด็นได้สองลักษณะก็คือทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะมีไพ่ถ้วยแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ถ้าใครรองานอยู่จะได้รับข่าวสารที่ดีการติดต่อกลับมาค่ะคุณอาจจะได้เริ่มต้นงานที่ดีงานใหม่ที่ใช่นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ก็ดีนะคะแล้วก็ทำงานนี้เป็นทีมได้ด้วยนะคะหรือถ้าหากว่าตีในเรื่องของความรักนะคะแปดไม้เท้านี้ก็คุณรอคอยข้อความจากใครบางคนรอการติดต่ออะไร จากใครบางคนมานะคะ คนนี้นะคะเขาก็จะมีการติดต่อที่รวดเร็วฉับไวนะคะแล้วก็เป็นการที่ มันจะต้องมีเขาเรียกอะไรคะ หมายถึงการมุ่งหน้าอย่างรวดเร็วฉับพลันนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับใจคุณเนี่ยยังลังเล อยู่นะคะมันยังไม่ค่อยชัดเจนมันเหมือนกับมีการติดอะไรอยู่ในใจลังเลนะคะว่าว่าจะใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าไพ่สองถ้วยนี้นะคะใบที่สี่แถวบน ก็บอกว่าในเรื่องถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยค่ะไพ่ถ้วย เหมือนกับว่ามีการเชื่อมต่อที่ดีนะคะในพลังงานนี้นะคะความรู้สึกเนี่ยมีการตอบโจทย์กันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะมีการเชื่อมโยงที่ดีต่อกัน หรือหรือใครคนนั้นนะคะที่ที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณด้วยการเชื่อมต่อแบบจริงใจนะคะ ถ้าหากว่าตีเป็นเรื่องงานนี้กดชาขอตีเป็นสองประเด็นก็คือการได้ ต้องคุยอะค่ะตกลงกันนะคะแล้วก็ ทำงานทีมเดียวกันที่ใช่หรือมีผู้ช่วยที่เหมาะสมอะค่ะคือคุณจะต้องมี เจอคู่ที่คิดแล้วก็สอดคล้องอันเดียวกับคุณนะคะถ้าเรื่องงานนะคะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของความเข้าใจร่วมกันหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ที่ที่สำสำคัญเนี่ย ไพ่ สองดาบเนี่ยก็มาเตือนว่า แต่มันมันมันเหมือนว่าช่วงช่วงนี้คุณมีความลังเลหรือความไม่กล้าตัดสินใจในทันทีอะค่ะถ้าในความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่าคุณกลัวผิดพลาดกลัวพลาดกลัว เอ่อเขาเรียกอะไรอะ กลัวอะไรหลายๆอย่างปัจจัยรอบข้าง ปัจจัยใน เสียงจากภายในของคุณ คุณอาจจะเคยผิดพลาดอะไรบางอย่างมาแล้วแล้วทีนี้คุณก็กลัวในเรื่องราวนี้แบบซ้ำๆเดิมๆอีกประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันแบบว่าเหมือนกับว่า เอ่อ ตอนเนี้ยมันยังเหมือนกับภายนอกคุณอะมันยังดูนิ่งๆแต่ว่าภายในใจของคุณอะ เขาเรียกอะไรอะ ตัดสินใจยากอะค่ะภายนอกคุณยังนิ่งแต่ความในใจของคุณน่ะในใจของคุณก็ยังตัดสินใจยากคือคุณยังลังเลยังไม่กล้าตัดสินใจลงมือทำแล้วก็ไพ่รีแลกซ์ตรงนี้นะคะ เพิ่ม ที่กดชาเปิดได้นะคะ เหมือนกับว่า ไพ่นี้ก็อยากมาเตือนคุณนะคะว่า ตอนนี้ถ้าคุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับเรื่องในความสัมพันธ์นะคะอันนี้เน้นก่อนไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจเพราะความกลัวนะคะแต่ว่าอย่าด่วน อย่าด่วนไปก็คือถ้าเร็วไปด่วนตัดสินใจเร็วไปเพราะความใจร้อนของคุณเนี่ย มันก็มันก็เป็นการที่ไม่ไม่ถูกต้องเหมือนกันเพราะว่า มีไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย ก็คือไพ่ยังบอกเลยว่ารอให้ ฟัง เสียงหัวใจของตัวเองอะหรือว่า รอการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งให้มันชัดเจนก่อนรอบางสิ่งบางอย่างให้มันชัดเจนก่อนแล้วคุณค่อยขยับ ทีละขั้นเพราะว่าใต้สำรับนี้นะคะ เป็นสามเหรียญสามเหรียญก็คือเป็นหัวใจของการรวมไพ่ทั้งหมด เรื่องนี้ก็เหมือนกับว่ามันจะต้องมีการ ร่วมมือวางแผนแล้วก็คุยเพื่อเคลียร์ให้เข้าใจ มันก็ว่า อันเนี้ย คุณจะตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ที่เขากำลังเข้ามาหาคุณใช่ไหมคะ แล้วคุณยังตัดสินใจไม่ได้มันก็จะต้องมีการพูดคุย การคุยกันการพบเจอนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติที่ดีต่อกัน ไม่งั้นคุณก็จะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาคนนี้จะมาในรูปแบบไหนจะมาดีหรือมาไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะคือมันต้องมีการทดลองพูดคุยกันคุยกันแล้วก็ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับไปทีละก้าวอะค่ะแล้วคุณก็จะรู้เอง ด้วย จิตจิตของคุณเองอะค่ะจิตภายในของตัวคุณเองอะค่ะ ไพ่ก็บอกมาอย่างนี้นะคะ ว่า คุณอะไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างคนเดียว คือ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะหรือว่าเรื่องหัวใจก็ตาม การวางแผนการคุยให้มันเข้าใจ นะคะก็คือไม่จำเป็น คุณจะต้องเก็บไว้ในใจคนเดียวหรือว่าแบกรับภาระคนเดียวเส้นทางของคุณเนี่ยมันคือเส้นที่เส้นทางที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเราไม่ได้ เราเราเราทำถ้าเราทำได้ดีขึ้นน่ะเราต้องคุยกันก่อนเหมือนก็คือว่า ถ้าหากอยากคุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกระโดดก้าวไปต่อคุณก็ต้องมีการพูดคุยการเขาเรียกอะไรคะ เขาเรียกถ้าหากว่าเป็น ภาษาแบบบ้านๆก็คือ ค่อยๆรู้จักค่อยๆขยับการเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนที่รู้ใจเป็นเพื่อนที่แบบว่าไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆขยับฐานะไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนกับว่ายังไม่ต้องรีบร้อนในการตัดสินใจนะคะ สรุปไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะวันนี้ก็คือเป็นพลังของแรงผลักดันการทบทวน การสื่อสารที่กำลังมาการเชื่อมต่อแล้วก็มีความลังเลด้วย แต่ว่าทั้งหมดนี้จะต้องมีการผ่อนคลายในเรื่องของจิตใจด้วย ก็คือ คุณไม่ต้องรีบไม่ต้องฝืนข่าวดีหรือคำตอบกำลังมาหาคุณแล้วให้คุณฟังหัวใจตัวเองให้ชัดก่อน และอย่ากลัวการร่วมมือ หมายถึงว่า ต่างฝ่ายต่างเอ่อเขาเรียกอะไรคะร่วมมือซึ่งกันและกันเปิดใจคุยคุยกัน กับใครคนนั้นหรือใครบางคนที่เข้ามาหาคุณหรือว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่คิดถึงอยู่แล้วคุณก็ยัง ลังเลว่าคนนี้จะใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะมันต้องเปิดใจกันซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่ามันจะพาให้คุณไปสู่ความเข้าใจที่ดีขึ้น นะคะโอเค วันนี้ก็น่าจะ เป็นไกด์ไลน์ให้นะคะสำหรับว่าใครที่จะมีข่าวดีหรือว่ารอข่าวดีจากการทางไกลแดนไกลหรือคนที่คุณคิด จะมีความสัมพันธ์ด้วยนะคะในทางที่ ถูกต้องและก็ชัดเจนตรงนี้นะคะ ก็ไพ่ก็เป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณนะคะวันนี้โอเคเป็นคลิปสั้นๆนะคะไม่ได้ยาวมากนะคะกดชาก็ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะไพ่ก็บอกมาแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าจะเป็นพลังงานของใครนะคะที่มารับฟังวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณนะคะการตัดสินใจก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ ไม่ผิดศีลธรรมก็พอแล้วนะคะไพ่กำลังบอกนะคะแล้วทุกอย่างนะคะ ก็ จะดีนะคะ ถูกต้องตามคำลองของธรรมนะคะเพราะว่าการที่มนุษย์ของเรานะคะ เป็นคนดีได้นะคะก็ต้องมีศีลห้าถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าอะไรที่มันใช่นะคะมันก็จะต้องใช่นะคะแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ จักรวาลเขาก็ เขาเรียกอะไรคะมันเป็นกฎของธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะกฎชาก็จะเคร่งในเรื่องของศีลห้านี้มากนะคะเพราะว่าทำดีเราย่อมได้ดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกลัวอะไรนะคะถ้าเราทำไม่ผิดศีลนะคะ แล้วก็สิ่งอะไรที่เคยเป็นของเราก็จะต้องเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะคะแค่นี้ค่ะนะคะยึดยึดมั่นในหลักศีลธรรมที่ถูกต้องนะคะแล้วคุณก็จะพบทางสว่างแล้วก็ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะพบเจอคนที่ศีลเสมอกันกับคุณนั่นเองค่ะวันนี้กดชาก็ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังช่องกดชาพีนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะที่มาฟังคลิปคลิปนี้นะคะให้ไพ่นะคะเป็นการบอกกล่าวพลังงานดีๆพลังงานที่เราไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ ครูไพ่ก็สามารถบอกได้เช่นกันนะคะวันนี้ขอบคุณครูไพ่มากนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ